เคยสงสัยกันไหมครับว่าการสอนที่ดีที่สุดในยุคนี้เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหลักการสอนสมัยใหม่ ที่บอกเลยว่าจะเปลี่ยนมุมมองต่อห้องเรียนไปตลอดกาลครับ นี่เป็นคำถามคลาสสิกเลยนะครับ การสอนเนี่ยมันเป็นศาสตร์ หรือเป็นศิลป์กันแน่ จริงๆ แล้วมันอาจจะเป็นทั้งสองอย่างเลยก็ได้นะครับ ในการทำความเข้าใจเรื่องนี้ เราจะมาดูกันว่าการสอนสมัยใหม่เนี่ยมันผสานทั้งศาสตร์และศิลป์เข้าไว้ด้วยกันได้ยังไง งั้นเรามาเริ่มจากพื้นฐานที่สุดกันก่อนเลยครับ เอาละครับ ก่อนอื่นเลยเรามาปรับจูนความเข้าใจเรื่องคำศัพท์สำคัญสำคัญๆที่เราจะได้ยินกันบ่อยมากในโลกของการศึกษากันก่อนดีกว่าครับ เวลาพูดถึงการสอนนะครับ มันไม่ใช่แค่การมายืนพูดหน้าห้องแล้วจบไป แต่หัวใจของมันคือการออกแบบประสบการณ์ครับ ที่จะไปกระตุ้นให้ผู้เรียน เกิดความสงสัย อยากหาคำตอบ อยากแก้ปัญหา ไม่ว่าจะเป็นการทดลองในห้องแลบหรือการลงพื้นที่ทำโครงงานก็ตาม และนี่แหละครับ คือส่วนที่เป็นศาสตร์ของการสอน หลักการสอนก็คือเหมือนกับสูตรสำเร็จที่ผ่านการวิจัย ผ่านการทดลองมาแล้ว นับครั้งไม่ถ้วนว่า ถ้าทำแบบนี้ผลลัพธ์ที่ได้มันจะออกมาดี มีประสิทธิภาพสูงสุดจริง ๆ และเป้าหมายสูงสุดอย่างหนึ่งของการสอนเลยก็คือการสร้างนักคิดวิเคราะห์ขึ้นมาให้ได้ครับ เพราะนี่คือทักษะสำคัญที่จะติดตัวผู้เรียนไปใช้ได้ตลอดชีวิตเลย ไม่ว่าจะในการทำงานหรือการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญก็ตาม ทีนี้พอเรามีแนวคิดพื้นฐานเหล่านี้แล้วนะครับ มันก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในวงการศึกษาเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือการเปลี่ยนจุดโฟกัส จากเดิมที่อยู่ที่ผู้สอน มาอยู่ที่ผู้เรียนแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ภาพจำเก่าๆ ที่นักเรียนนั่งฟังในห้องแบบเงียบๆนี่ลืมไปได้เลยครับ เพราะห้องเรียนยุคใหม่เชื่อว่าการเรียนรู้ที่ดีที่สุดเนี่ยมันเกิดจากการลงมือทำครับ ผู้เรียนไม่ได้เป็นแค่คนรอรับข้อมูล แต่ต้องเป็นเหมือนนักสำรวจที่ active ตลอดเวลา คือแทนที่จะบอกตรงๆว่าแรงโน้มถ่วงคืออะไร ครูอาจจะตั้งโจทย์ให้นักเรียนลองปล่อยของจากที่สูง แล้วให้พวกเขาช่วยกันสร้างคำอธิบายขึ้นมาเองจากสิ่งที่เห็น เชื่อไหมครับว่าวิธีนี้จะทำให้ความรู้มันฝังแน่น แล้วก็นำไปต่อยอดได้จริง กิจกรรมต่างๆ ในห้องเรียนก็จะเน้นส่งเสริมกระบวนการคิดที่มันหลากหลายมากๆ ไม่ใช่แค่ท่องจำอย่างเดียว เช่นอาจจะมีการจัดโต้วาทีเพื่อฝึกการคิดเชิงวิพากษ์หรือการระดมสมองเพื่อฝึกความคิดสร้างสรรค์ และที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือความสุขครับ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้เรียนได้เรียนในสิ่งที่พวกเขาสนใจจริง ๆ มันจะเหมือนเป็นการจุดประกายความอยากรู้ แล้วก็สร้างความรักในการเรียนรู้ที่จะอยู่กับพวกเขาไปตลอดชีวิตเลย และสุดท้ายครับคือการมีส่วนร่วม ผู้เรียนไม่ได้เป็นแค่คนที่ทำตามคำสั่ง แต่มีส่วนร่วมในการวางแผน ตั้งเป้าหมายการเรียนรู้ของตัวเองด้วย ซึ่งมันจะทำให้พวกเขารู้สึกเป็นเจ้าของเส้นทางการเรียนรู้นั้นจริง ๆ สรุปง่ายๆเลยก็คือบทบาทมันสลับกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ จากเดิมที่ครูเป็นผู้บรรยายก็เปลี่ยนมาเป็นโค้ชหรือผู้อำนวยความสะดวก ส่วนผู้เรียนก็เปลี่ยนจากผู้ฟังมาเป็นผู้ลงมือทำตัวจริงครับ แล้วแนวคิดที่ทรงพลังขนาดนี้มันมาจากไหน จริง ๆ มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ นะครับ แต่มันมีรากฐานมาจากทฤษฎีที่เป็นเหมือนเสาหลักที่แข็งแกร่งมากๆ เราลองไปดูกันครับว่า มีใครเป็นผู้บุกเบิกแนวคิดเหล่านี้บ้าง เริ่มต้นที่ทอร์นไดค์ครับ เขาบอกเราว่าการเรียนรู้เนี่ยมันเกิดจากการลองผิดลองถูก นึกภาพตามง่ายๆ ก็เหมือนตอนที่เราต่อจิ๊กซอว์นั่นแหละครับ เราก็จะลองหยิบชิ้นนั้นมาต่อชิ้นนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอคู่ที่มันลงล็อกพอดี การเรียนรู้ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน ต่อมาคือบรูเนอร์ที่เชื่อในการเรียนรู้โดยการค้นพบ หรือ discovery learning เขาบอกว่าผู้เรียนควรจะเป็นเหมือนนักสำรวจเลยครับ ที่ได้เลือกเส้นทาง เลือกเครื่องมือ เพื่อค้นหาความรู้ด้วยตัวเอง ส่วนทฤษฎีเกสตัลต์อันนี้จะเน้นไปที่โมเมนต์แบบอ๋อ หรือยูเรกานะครับ คือบางทีเนี่ยเราจะเข้าใจอะไรบางอย่างได้ทันทีที่เรามองเห็นภาพรวมทั้งหมด แทนที่จะไปจมอยู่กับรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เหมือนการมองเห็นภาพใหญ่จากจุดเล็ก ๆ หลาย ๆ จุดนั่นแหละครับ แล้วก็มาถึงเพียเจครับ คนนี้เรียกได้ว่ามอบแผนที่การพัฒนาทางสติปัญญาให้เราเลย เขาชี้ให้เห็นชัดๆ เลยว่า ความสามารถในการคิดของเด็กๆ เนี่ย มันพัฒนาไปเป็นขั้นๆ ตามวัยและประสบการณ์ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นในสไลด์ถัดไปครับ จากแผนที่นี้เราจะเห็นเลยนะครับว่า พัฒนาการของเด็กจะเริ่มจากขั้นที่ใช้ประสาทสัมผัสเป็นหลักหรือ sensory motor ไปสู่ขั้นที่เริ่มใช้สัญลักษณ์ได้หรือ pre-operational จากนั้นก็จะคิดเรื่องที่เป็นรูปธรรมได้ หรือ concrete operational และสุดท้ายถึงจะสามารถคิดเรื่องที่ซับซ้อนมากๆ หรือเป็นนามธรรมได้ในขั้น formal operational ครับ และคนสุดท้ายก็คือเบนจามินบลูมครับ ที่มอบเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ ให้กับคนที่เป็นครู นั่นก็คือการจำแนกจุดมุ่งหมายของการเรียนรู้ออกเป็น สาม ด้าน ซึ่งมันช่วยให้เราออกแบบการสอนได้ครบถ้วน ไม่ได้เน้นแค่เรื่องความรู้อย่างเดียว ด้านแรกเลยคือด้านสติปัญญาหรือ cognitive domain ที่เกี่ยวกับสมองล้วนๆเลยครับไล่ตั้งแต่ระดับเบสิกอย่างการจำ เช่นจำสูตรคูณ ไปจนถึงระดับที่ซับซ้อนขึ้นอย่างการวิเคราะห์ สังเคราะห์ หรือประเมินค่า เช่น การวิจารณ์วรรณกรรมชิ้นหนึ่ง ถัดมาคือด้านทักษะหรือ psychomotor domain ครับ อันนี้จะเกี่ยวกับร่างกายและการเคลื่อนไหว นึกภาพการเรียนปั่นจักรยานก็ได้ครับ เริ่มจากการเลียนแบบ การพยายามทรงตัว จนกระทั่งสามารถปั่นได้อย่างคล่องแคล่วเป็นธรรมชาติ และสุดท้ายคือด้านจิตใจหรือ affective domain ครับ ซึ่งมันจะเกี่ยวกับเรื่องของทัศนคติ ค่านิยม และความรู้สึกนึกคิด เช่น การปลูกฝังเรื่องความรับผิดชอบต่องานกลุ่ม หรือการสร้างความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนั่นเองครับ เอาละครับ ทีนี้พอเรามีทฤษฎีมีหลักการทั้งหมดอยู่ในมือแล้วคำถามคือเราจะนำมันมาประกอบร่างสร้างเป็นห้องเรียนสมัยใหม่ที่มันใช้ได้ผลจริง ๆ ได้ยังไง จริง ๆ แล้วทั้งหมดเนี่ยสรุปได้เป็น สาม ขั้นตอนง่าย ๆ เลยครับ หนึ่ง. คือต้องกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนก่อนว่าเราอยากให้ผู้เรียนได้อะไร สอง. คือการมอบอำนาจให้ผู้เรียนได้ลงมือสร้างองค์ความรู้ด้วยตัวเอง และ สาม. คือต้องประเมินผลให้ครบทุกด้าน ทั้งสมอง ร่างกาย และจิตใจครับ จะเห็นว่าหัวใจของการสอนสมัยใหม่เนี่ยมันไม่ใช่การป้อนความรู้เข้าไปนะครับ แต่เป็นการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อให้ผู้เรียนได้เติบโต และค้นพบศักยภาพของตัวเอง คำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ได้คิดกันต่อก็คือ แล้วพรุ่งนี้เราจะสร้างสภาพแวดล้อมแบบนั้น เพื่อมอบอำนาจให้กับผู้เรียนของเราได้อย่างไร